อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ Hello there. Welcome back to English class with me. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะในคาบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำการบ้านวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้คุณครูมีประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆ ให้นักเรียนลองกลับไปฝึกที่บ้านนะคะ ถ้านักเรียนอยากจะถามชื่อของเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษ นักเรียนถามได้ง่ายๆเลยด้วยประโยคคำว่า What is your name? นักเรียนลองฝึกพูดตามคุณครูนะคะ What is your name? What is your name? และถ้าเพื่อนของเราชื่อแซม เขาจะบอกเราว่า My name is Sam. My name is Sam. นักเรียนลองกลับไปฝึกทบทวนพูดดูนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูการบ้านของเรากันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการบ้านของชั้นป สาม นะคะ เราจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือให้นักเรียน listen and chant นะคะ ให้นักเรียนฟังนะคะ listen ก็คือฟัง and ก็คือและ chant ก็คือเอ่อร้องตามนะคะ มันจะมาเป็นเอ่อเป็นจังหวะนะคะ คล้ายๆกับบทกลอนของภาษาไทยนะคะ พร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ เราไปเริ่มฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
Hello, Miss May. How are you today? I'm fine, thank you. Nice to meet you. Hello, Joe. It's time for school. Let's learn and play. What a fun, fun day. Hello, Miss May. How are you today? I'm fine, thank you. Nice to meet you. Hello, Joe. It's time for school. Let's learn and play. What a fun, fun day.
ต่อไปก็มาถึงการบ้านส่วนที่สองนะคะ อันนี้การบ้านส่วนที่สองเป็นเรื่อง greetings greetings ก็คือการทักทายนะคะ การทักทายในภาษาอังกฤษเนี่ยนักเรียนก็ทราบแล้วนะคะว่าในแต่ละช่วงเวลาเราจะมีการทักทายที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นให้นักเรียนดูในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะตรงนี้ G O O D good นะคะ แล้วก็อันนี้พูดตามหลังจากประโยค good นะคะ นักเรียนลองดูอันนี้ก่อนนะคะ M O R N I N G morning morning นักเรียนชี้ตามครูแล้วก็อ่านตามครูนะคะ Good morning Good morning นักเรียนรู้ไหมคะว่า good morning เราใช้พูดเวลาไหนคะ นี่เลยค่ะ เวลานี้คือเวลาไหนคะ เวลาตอนเช้านะคะ เมื่อเราเจอกันในตอนเช้านะคะ ไม่ว่าจะเจอกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าใครก็ตามนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า good morning good morning ต่อไป ชี้ตรงนี้ต่อนะคะ good แล้วก็บรรทัดที่สองฝั่งนี้นะคะ A F T E R N O O N afternoon good afternoon อันนี้เป็นการพูดทักทายเวลาหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ เราจะทักทายด้วยคำว่า good afternoon ต่อไป อันนี้ค่ะ good แล้วก็บรรทัดที่สาม E V E N I N G evening สองคำนี้รวมกันก็เป็น good evening อันนี้ก็คือเป็นเวลาเย็นใช่ไหมคะ เราจะทักทายด้วยคำว่า good evening ประโยคสุดท้าย good แล้วก็ N I G H T อ่านว่า night night good night นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า good night เราจะพูดตอนไหนคะ good night ก็คือเราจะพูดเมื่อเราจะเข้าไปนอนพูดกล่าวลาตอนจะเข้านอนนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมคัดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you later. Bye.